การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ครูประจำวิชา นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สาระวิชาภาษาไทย ชั้นอนุบาลปีที่ 1 หน่วยที่ 7 เด็กดีมีมารยาท เรื่องการลากเส้นพื้นฐาน การเขียน การเขียนคือการเตรียมความพร้อมด้านการเขียนด้วยแบบฝึกคัดเขียนลีลามือสำหรับเด็กวัยเริ่มเรียน นั้นเป็นประสบการณ์สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาทางด้านร่างกาย ให้เป็นไปอย่างมีระบบตามช่วงวัยของเด็กๆ การส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมือไม่เพียงแต่จะพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือให้แข็งแรงเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมความสามารถในการใช้สายตากับมือให้ทำงานสัมพันธ์กัน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้เด็กฝึกลากเส้นพื้นฐานตามรอยเส้นประได้ 2. เพื่อให้เด็กรู้จักทิศทางของเส้นพื้นฐานได้ สำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย หน่วยที่ 7 เรื่องเด็กดีมีมารยาท กิจกรรมการทำแบบฝึกเขียนลากเส้นพื้นฐาน เด็กๆ คะ เด็กๆ หยิบแบบฝึกเขียนภาษาไทยตามตัวอย่างของคุณครูขึ้นมาเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เปิดไปที่หน้า 7 เลยค่ะ เห็นไหมคะ ในหน่วยที่ 7 มีอยู่ 3 แบบใช่ไหมคะ แบบที่ 1 ม้วนหัวกลมเห็นไหมคะ แบบที่ 2 ม้วนหัวกลมขีดตรงลงมา แบบที่ 3 ม้วนหัวกลมขีดตรงขึ้นไปเห็นไหมคะ เราจะเริ่มม้วนหัวเป็นพยัญชนะแล้วนะคะ เด็กๆ เขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนรู้ในหน่วยนี้ เพื่อให้เด็กฝึกลากเส้นพื้นฐานตามรอยเส้นประได้ เพื่อให้เด็กได้รู้จักทิศทางของเส้นพื้นฐาน เด็กๆ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปการเรียน การทำแบบฝึกหัด และการตอบคำถาม ส่งให้คุณครู เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆ แล้วนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาการเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปนะคะ จากที่เด็กและผู้ปกครองได้เรียนผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนั้น หากผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นและข้อติชม ครูผู้สอนจะได้ทำการพัฒนาและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อนึ่ง ทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียน จะนำผลการเรียนการสอนมาทำการประเมินครูผู้สอน เพื่อที่จะพัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียน ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย